สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านทำเลใกล้กาดเจริญเจริญนะคะ เป็นบ้านติดเลคค่ะ อายุบ้านเพียง 4 ปีนะคะ สร้างบนเนื้อที่โฉนด 152 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ตัวบ้านล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เจ้าของขายเพราะต้องการย้ายไปต่างจังหวัดนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ ในที่ดินมีบ้าน2หลัง พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 280 ตารางเมตร บริเวณโซนด้านหลังจัดเป็นบ้านรับรองแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นติดน้ำนะคะ หลังนี้แนะนำนะคะ ทำเลดีใกล้ถนนใหญ่ใกล้ตลาดค่ะ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือปล่อยเช่า ห่างจากถนนใหญ่เข้ามาเพียง 800 เมตรนะคะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากกาดเจริญเจริญ 800 เมตร ห่างบิ๊กซีดอนจั่น 5 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 11 กิโลค่ะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติหลายแห่งนะคะ ตัวบ้านเพดานสูงค่ะ ห้องโถงกว้าง มี 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ อายุบ้านเพียง 4 ปีนะคะ บ้านขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้องนี้โซนด้านหน้าสามารถทำเป็นห้องนอนห้องรับแขก ห้องทำงานได้นะคะ ก่อนหน้านี้เจ้าของทำเป็นห้องพระค่ะ เป็นบ้านสไตล์เล่นระดับนะคะ หลักๆก็จะมี 3 ห้องนอน ห้องนอนทุกห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ หลังนี้แนะนำนะคะ หากใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่อาศัยหรือบ้านสำหรับการลงทุนปล่อยเช่า Airbnb ปล่อยเช่ารายเดือนนะคะทำเลใกล้กาดเจริญเจริญโซนสันกำแพงใกล้ตัวเมือง การเดินทางไปสนามบินสะดวก หลังนี้แนะนำค่ะ หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ